บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าว งัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
คำว่าอิจฉา ออกมาจากปากแบบนี้ได้ยังไง เก็บไว้ในใจตลอด เหยียบไว้ตลอด ไม่เคยที่จะพูดออกมาอะไรออกมาเลย เอาแต่ผมไปทำคอนเทนต์ ลากผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวทุกเรื่อง ผมก็เก็บไว้ตลอดในใจตลอด ไม่พูดอะไรออกมาสักครั้งเลย ก็ถือว่าเขาได้ทำคอนเทนต์ก็ไม่เป็นไร ไปทะเลาะกับคนโน้นคนนี้ก็ลากผมเข้าไป บอกว่าออกมาปกป้องผม ออกมา save ผม ผมไม่ได้ไปเคยดูคุณหรอกว่าคุณ save ไม่ save แต่ผมมีความรู้สึกดีๆให้ จะให้ผมเข้าไปดูทุกไลฟ์ไม่ได้หรอก ใครกันแน่ที่มันหักหลังที่มันคอยตำหนิคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ผมโดนคดี ผมเปิดรับบริจาค มันก็เป็นสิทธิ์ของผม FC จะให้ไม่ให้มันก็เป็นสิทธิ์ FC แต่คุณออกมาพูดว่า ถ้าเป็นผมผมไม่เปิด ผมจะไม่เปิด ผมจะไม่เปิดรับบริจาคเหมือนคนอื่น ผมจะไม่ให้ทำ FC เดือดร้อน ผมจะไม่เปิด เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้แต่ผมคนเดียว ผมก็เหยียบไว้ในใจตลอด ผมไม่เปิดรับบริจาคหรอก ผมจะไปยอมรับสารภาพ เขาจะยังไงก็แล้วแต่ เขาจะปรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผมจะไม่เปิดรับบริจาค ผมจะไม่ทำให้ FC เดือดร้อน พูดออกมาเหยียบหน้าผมเต็มๆเลย แต่ผมก็ไม่พูด ผมก็เหยียบไว้ เพราะเขาจี้ไปจี้มาว่า ถ้าค่าใช้จ่ายมันเยอะๆ ถ้าเขาปรับเยอะๆล่ะ เดี๋ยวผมดูอีกทีว่าผมจะเปิดไหมนะ สรุปสุดท้ายก็หาทางออกให้ตัวเองอีกเหมือนเดิม แต่มันด่ากูแล้ว แอบด่ากูแล้ว แอบว่ากูแล้ว แอบตำหนิกูแล้วอ่ะ ตำหนิทุกเรื่อง แม้ขอโทษนะ แม้แต่เรื่องพี่ธนันน่ะ วันนั้นที่จะโดนจับออกหมายจับอ่ะ ครับครับพ่อลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อรับได้ ที่แกเปิดรับบริจาคก็ไปตำหนิแกอีกพูดง่ายๆถ้าพูดหยาบๆก็ไปแซะแกอีกผมจะไม่เปิดรับบริจาคอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนคนอื่นหรอกครับ ผมทำผิดเองผมสู้เองผมรับผิดชอบเอง มึงรับผิดชอบเองมึงสู้เองมึงก็ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นมึงไม่ต้องไปตำหนิคนอื่น มึงทำให้ตัวเองดูดีแต่กูนี่แย่ในสายตา FC ตลอดเวลาเลย กูเหยียบไว้ตลอดกูไม่เคยพูด FC ยังไม่รู้เลยว่าผมคิดอะไร ก็เพราะคำว่าเพื่อน แต่คำนี้มึงบอกว่า แค่รู้จักกันไม่ได้สนิทไม่เป็นไรกูเก็บไว้กูก็เหยียบไว้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กูไม่มีก็ได้ กูมีหมาเป็นเพื่อนก็ได้ กูมันเลวในสายตามึงขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าแต่กูหักหลังกูหักหลังตรงไหน เรื่องประกรณ์กับปาเก้นี่ก็เหมือนกันกูก็ออกมา save เพราะว่าอะไรกับป๋าชักแม่งนี่กูก็ออกมา save เพราะว่าใน8 คนน่ะมันมีชื่อมึง กูก็ไม่อยากให้มึงน่ะ ต้องโดนอยู่คนเดียว พอกูจี้ไปว่ามันไม่มีมูลหมามันมีขี้มันต้องมีมูล สรุปสุดท้ายมึงก็บอกว่าไง มึงก็ออกเอาตัวรอดคนเดียวทิ้งกูอยู่คนเดียวอีกให้กูไปสู้รบตบมือกับเขาโดยที่กูไม่รู้เลยว่ามึงทิ้งกูแล้วกูมารู้ทีหลังว่า FC บอกว่าเขาตัดจบไปแล้วมึงบอกว่ายังไงมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาไม่เอาแล้วเป็นเรื่องเชิงชู้สาวแล้ว แล้วกูจะออกมา save มึงเพื่ออะไรวะ กูจะออกมาปกป้องมึงเพื่ออะไรวะกูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงก็จริง แต่กูปกป้องมึงไหม มันไม่ใช่เรื่องของกูเลยนะน่ะ ไอ้8 คนนั่นน่ะ ใครจะโดนจ้างแม่งไม่เป็นไร แต่กูไม่อยากให้มึงโดนไง กูอยากให้มึงอยู่กับคนอื่นด้วยความสุขไม่ได้อยากให้มึงอยู่เหมือนที่ผ่านมาที่อยู่ฝั่งโน้นที่มึงมีแต่ศัตรู มึงอยู่ฝั่งโน้นมีใครคบมึงบ้างมีแต่กูที่คบมึงอยู่คนเดียวเพราะคนอื่นเขาไม่เอามึง มึงไปมีปัญหากับทุกช่อง ช่องไหนที่มึงไม่ถูกใจมึงก็ตามตะบี้ตะบันเขาทุกช่อง มึงตามมึงมีปัญหามีแต่กูนี่เลยเอามึง save มึงอยู่คนเดียวอยู่ฝั่งโน้นอ่ะเพราะกูคิดว่ามึงเป็นเพื่อน แล้วมึงเคยคิดไหมว่ากูเป็นเพื่อนมึงไหมก็มึงพูดออกมาแล้วว่ามึงไม่เคยคิดว่ากูเป็นเพื่อนมึง กูก็ขอบใจมึงมากๆ ส่วนเรื่องป๋าช่างแม่งอะนะกูก็ถามเรื่องว่าเอาคลิปดิไปเอาเรื่องดิไปให้อีลาตายทำไม นะและ เสียงซาวแท็กนะทำไมมันมีเสียงเพลงบักผ้าเข้าไปกูก็จี้ถามกูอยากจะรู้ แต่พอสุดท้ายมึงบอกว่าไง มึงก็บอกว่าไปถามอยู่นั่นแหละเรื่องเสียงซาวแท็กจบแล้วจบแล้ว ให้เขามีที่ยืนบ้างสิให้เขามีทางเดินบ้างสิกูสุดท้ายใครหักหลังใครใครทำร้ายใครกูก็เหยียบไว้ตลอดกูก็ไม่พูด กูเหยียบไว้ในใจกูตลอดทำไมมึงทำกับกูทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง กลัวอะไรนักหนา กลัวกูจะดีกว่าเหรอกูไม่ได้เคยคิดเลยว่าเพื่อนจะดีจะเด่นถ้าเพื่อนเด่นกว่ากูกูก็ยินดีด้วย กูไม่เคยอิจฉาริษยาใครเลย ถ้ากูอิจฉาริษยาคนกูไม่ได้อยู่สภาพนี้หรอก มึงบอกว่าให้มีทางเดินให้เขามีทางเดิน ให้เขามีที่ยืนบ้างและกูล่ะ กูมีทางเดินไหม กูมีที่ยืนไหมทุกครั้งที่เกิดปัญหามึงตัดจบตัดจบแล้วโยนขี้มาให้กูตลอดเลย กูถามหน่อยสิ มึงเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้แต่คนอื่นล่ะ มึงคอยตำหนิคนโน้นตำหนิคนนี้คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีตลอด และหันมามองตัวเองไหม ทำไมถึงไม่มีเพื่อน ทำไมมีแต่กูอยู่ดิไอ้คนที่เขาไม่คบมึงเขานับถือมึงเป็นเพื่อนไหมเขาเคยคิดว่ามึงเป็นเพื่อนไหม กูอาจจะผิดที่กูพูดเรื่องป้าย้ำๆเพราะว่าอะไรกูชี้แจงในฐานะของกูกูอยากให้มึงตื่นตัวกูชี้แจงไป3 คลิปแล้วมึงก็ยังไม่พูด มึงก็ยังบอกว่าอะไรใครไม่สามารถที่จะมาสั่งการมึงได้ใครก็ไม่สามารถที่จะมาพูดกับมึงได้กูก็เลยย้ำให้มึงคิดมีสติ ว่าอย่าทำอย่างนี้ในเมื่อ FC ของมึงอะไปว่าไอ้ป้ามึงก็ต้องรีบออกไปตัดบทไปแก้ตัวให้มันจบ ครับลูก มีอะไรเขามาเขา มาบ้านเขาลูก ผ่านไปแล้ว3 คลิปที่กูออกมาพูด มึงก็ยังเฉยจนสุดท้าย ทัวร์หันกลับไปหามึง มึงถึงว่ากูมาแซะมาพูดไม่จบไม่สิ้น อยากให้มีสติไง กูหักหลังมึงตรงไหนกูทำกับมึงตรงไหนมีแต่มึงทำกับกูทั้งนั้น กูเหยียบไว้ในใจกูตลอด กูเหยียบไว้ในใจกูตลอดเวลา คนอื่นเขาด่ามึงกูยังปล่อยผ่านทุกครั้ง มึงน่ะมันไม่เอาใคร นิสัยเดิมๆกลับมาแล้วหยิ่งผยองตัวเองคิดว่าตัวเองเด่นคิดว่าตัวเองดังอยากจะเหยียบหัวใครก็ได้ อยากจะเอาชนะใครมึงก็ไปเหยียบเขา เอามึงก็อยู่คนเดียวมึงไปเถอะ กูไม่ใช่เพื่อนมึงก็ไม่เป็นไรกูก็ไม่เป็น มึงน่ะคิดแต่ว่ากูผิดอยู่ตลอดเวลากูอิจฉามึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมในใจมึงกูหักหลังมึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมกูเคยเอาเรื่องของมึงไปพูดไหม กูไม่เคย กูเก็บไว้ในใจกูตลอด กลัวแต่ว่ามึงจะไม่ได้ดิบไม่ได้ดีไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย กูเคยบอกมึงว่ามึงไปซื้อที่ตรงนั้นเหรอ มันมีคนเยอะไหม มึงก็บอกว่ามึงอยู่กับญาติพี่น้องกูก็เลยบอกว่าทำไมมึงไม่ไปซื้อที่ที่ห่างห่างไกลคน เพราะกูรู้นิสัยมึงไงว่ามึงเป็นคนไม่ยอมใครมึงเป็นคนอีโก้สูงมึงเป็นคนทิฏฐิ เป็นคนที่มีอคติ เป็นคนที่ กูอยากให้มึงไปอยู่เพื่อที่จะไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายกับมึง ไม่ใช่ว่ากูเนี่ยขัดขวางความสุขมึง มึงก็มองกูในแง่ร้าย ในแง่ร้ายตลอดเลย ก็ไม่เป็นไรมึงไม่ได้เห็นกูเป็นเพื่อน กูก็อนุโมทนาสาธุ ขอให้มึงเจอหาให้เจอเพื่อนอย่างกู ขอให้มึงหาให้เจอ นะ ชาตินี้ทั้งชาติขอให้มึงหาให้เจอเพื่อนที่หวังดีกับมึงอย่างกู นะ กูไม่ขอพูดอะไรเยอะ กูใส่ร้ายมึงกูใส่ร้ายตรงไหน กูออกมาพูดเรื่องป้าที่อยู่3คลิปมึงยังไม่ออกมาพูดเลย พอทัวร์ฉันไปลงมึงหันโยนขี้ไปให้กู โยนความเลวมาให้กูเอาความดีเข้าไปที่ตัวมึง กูถามหน่อยเถอะ กูเคยว่ามึงไม่ดีไหมกูมีแต่ว่ามึงอะอารมณ์จี๊ดแค่นั้นอะ มึงอยู่กับใครไม่ได้กูก็บอกแล้ว ว่ามึงอยู่กับใครไม่ได้กูถึงบอกว่ามึงทำไมไม่ไปซื้อที่ที่ห่างไกลคนอยู่นอกๆออกไปเพราะมึงอยู่กับใครไม่ได้ มึงน่ะมันไม่รู้ตัวเองแต่กูรู้กูนั่งดูพฤติกรรมมึงมาตั้งนานแล้ว กูอยากให้มึงเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่เป็นที่รังเกียจของทุกคน เหมือนในวันนี้นี่ FC มึงเยอะ FC มึงเยอะ มึงติดตามมึงคุยกับมึงมาหามึงเยอะ อันนี้กูเข้าใจ แต่มึงอย่าลืมนะมึงเคยอยู่จุดนี้อยู่จุดที่ FC มึงเยอะๆแล้วสุดท้ายมึงดิ่งลงไปเพราะอะไรก็เพราะว่าเป็นเพราะตัวมึงเป็นเพราะแบบนี้ไง มึงตำหนิกูตลอดมึงแซะกูตลอด กูไม่ว่ากูเหยียบไว้ตลอด มันร้องไห้กับคนแบบนี้ทำไมวะ พอดีเข้าตัวว่าแต่กูหักหลังว่าแต่กูทำร้าย FC จะฟังก็ฟังจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไม่ได้ว่าขอระบายแล้วก็จบ ความเลวของกูนี่นะ เยอะมากกับมึงอ่ะสำหรับในสายตามึงเนี่ยความเลวของกูเยอะมาก ความดีของกูไม่เคยมี มีอะไรอีกไหม ทำไปเพื่ออะไร ที่กูออกมาพูดล่าสุดเรื่องของป้าน่ะ อยากให้มีสำนึก อย่าหลงตัวเองอย่าเหลิง เดี๋ยวมันจะกลับไปอยู่จุดต่ำสุดอีกเหมือนเดิม ตื่นเช้ามารู้ทั้งรู้ว่าป้าโดนแทนที่จะไปบอก FC ให้หยุด ออกไปเข้าไปขอโทษป้าไม่มีออกมาบอกว่าอะไรไม่มีใครมาสั่งได้โน่นนั่นนี่ ก็ถึงพูดไงว่าเรามาอาศัยเขาอยู่ เรามาขอข้าวเขากิน หัดสำเนียกหัดสำนึกเขาบ้าง ไม่ใช่ไปปีนเกลียวเขา พอเห็นว่าตัวเองมีมวลชนแล้ว ก็จะไปปีนเกลียวเขามันไม่ใช่ กูเป็นห่วง กลัวว่ามึงจะไปไม่ถึงฝั่งฝันกลัวว่ามึงจะตกม้าตาย